สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม แล้วไบร์ทอ่ะก็ได้แบบว่าอยากมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูเนาะกับลุคคริสต์มาสที่แบบว่าไปถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆง่ายๆนะคะ ทุกคนแล้วบอกเลยว่าเครื่องสำอางวันนี้นะคะ ราคาถูกมากและสามารถแต่งตามกันได้เนาะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าลุคที่ไบร์ทแต่งมานี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้ไบร์ทจะใช้เป็น Maybelline Fit Me นะคะทุกคนนี่เบอร์หนึ่งสองแปดนะคะสำหรับผิวขาวเหลืองเนาะ อันเนี้ยมันมีแบบเป็นขวดด้วยนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะแบบงบน้อยงบถูกแต่ง่ายๆนะคะทุกคนอันนี้เขามีขายในเซเว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันเลยดีกว่า คือวันคริสต์มาสแบบเป็นวันที่แบบดูแบบคนตื่นเต้นเนาะคือแบบไปถ่ายรูปกันเยอะมากแล้วแบบบางคนก็แบบทำต้นคริสต์มาสในบ้านกันเองอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะประปรายไปหมดนะคะทุกคนบางคนก็แบบ create ลุคแต่งหน้ากันแบบเวอร์ๆมากแต่คือไบร์ทอะยังไม่ได้มีความสามารถถึงขั้นระดับนั้นเนาะก็เลยแบบว่าแต่งไปง่ายๆไปก่อนอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็มาลงนะคะ
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
อย่าลืมลงรองพื้นที่คอด้วยนะจ๊ะถ้าลงหน้าเราไม่ลงคอก็จะเป็นสไปคอคกอีกเช่นเคยจ้า นี่ แล้วก็จะได้งานผิวที่แบบ อืม คือวันนี้นะคะ ก็เราจะไม่เน้นแบบว่าให้มันเหนอะหนะหนาเนาะทุกคนก็แบบว่าเน้นแบบเบาบางสบายๆนะคะ ทุกคนก็ลงแค่ layer เดียวเนาะทุกคนก็จะได้เป็นงานผิวที่แบบ เออ แบบเบาๆบางๆสบายๆผิวนะจ๊ะ นี่ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเขียนคิ้วกันเนาะวันนี้จะใช้เป็นของ U Star นะคะ นี่ อันที่ไบเคยใช้ไปแล้วนะคะ ในเครื่องสำอางเซเว่นเนาะก็ลองไปดูในคลิปเก่าได้นะคะ ที่ไบเคยแต่งไปนะคะ ทุกคน นี่ อืม คือ เป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะก็พยายามจะเขียนให้เท่ากันแต่คือมันก็ไม่เท่ากันอะก็เข้าใจปะเออตอนนั้นแหละเนาะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะด้วยงานตานะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมันจะใช้เป็น palette ศิวนาคัลเลอร์นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะคือ palette อันนี้ไบเคยรีวิวไปแล้วเนาะก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวไบขอลงด้วยมือเลยละกันเพราะว่ามันจะได้มีความติดแน่นมากขึ้นนะคะ ทุกคนนี่สีนี้ ทาไปทั่วเปลือกตาเลยละกันไบจะเอาสีนี้เป็นสี base นะคะ สีแรก อืม คือสีเขาแบบ แน่นมากเม็ดสีคือแน่นเวอร์คือแบบทาไปก็คือแบบ ติดนึงก็คือปั๊ว นะคะทุกคน ทาอีกข้างหนึ่งเลยละกัน
It is to ride in a one-horse Open sleigh. Hey!
ไปก็ลงเป็นสีตาสีแรกไปแล้วเนาะเป็นสีออกส้มๆนะคะทุกคนเป็นสีเบจเนาะเรามาสีต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปนะคะที่เบสจะเลือกมาทานะคะก็เป็น palette Sivanna Color แบบเดิมเนาะแต่ว่าเป็นเบอร์ศูนย์สามเนาะเบสจะใช้เป็นสีนี้นะคะทุกคน แต่ว่าใช้ด้วยแปรงแล้วกันนะคะ โอ้คือติดมาเยอะมากเห็นปะคือต้องเบาๆมือเวอร์ นี่คือทาตรง คัดเบ้าค่ะทุกคน คัดเบ้าให้มันมีความเข้มขึ้นนะคะแล้วก็มีความมิติเพิ่มขึ้น นี่ คือแบบ เห็นปะมันจะมีความแบบไล่สีทุกคนดูดิเนี่ย นี่ น้องมีความแบบ เข้มเวอร์นะคะทุกคนก็แต่ว่าสีสวยเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่า คือมันแบบถูกอะไปตามกันเถอะเอาจริงๆคือใช้มายังไงก็คุ้มอะทุกคนมันใช้ได้ทุกงานนะคะบอกเลยไปก็จะลงด้วย glitter นะคะเป็นเบอร์ศูนย์สามเหมือนเดิมเนาะแต่เอาเป็นสีนี้นะคะทุกคนกลางตาจ้า นี่ oh my god เห็นไหม อืม นี่มีความแบบวิงวับวิงใจวิงเหมียวใดเอ่ยใจยังไงงง คือมันสวยมากเลยทุกคน เนี่ยเห็นปะ มันก็จะแบบฟาดฟาดนะจ๊ะ นี่มันแบบ เวอร์ปะล่ะแม่ เอ้ยคือแบบสีสวยมากตอนนี้คือตามาแล้วตามาแล้วทุกคนก็เป็นสีนี้เนาะนี่ของเบอร์ศูนย์หนึ่ง มาทาใต้ตานะคะทุกคนเบาๆมือนะคะ นี่ เห็นปะมันจะมีความแบบ ทำให้ดวงตาเราโตมากขึ้นด้วยทุกคนถ้าเราเอาสีเข้มๆมาทาอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม ได้อยู่ คือก็ไม่ได้เป็นคนแต่งหน้าเก่งหรอกแต่คือแบบดูๆเขามาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าทำถูกวิธีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ตามนั้นแหละเนาะก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนกับดวงตา นี่ นะคะเราจะใช้เป็นนี่ค่ะลิปซองยูสตาร์ที่ออกมาใหม่นะคะแล้วคือไบร์ทได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วเนาะทุกคนหนีไปดูกันเลยจ้านี่ การที่ไบร์ทจะลงลิปไปก่อนเพราะว่าไบร์ทอยากได้ความแบบว่าติดทนนะคะทุกคนแล้วก็ให้มันเข้มขึ้นแล้วเดี๋ยวไบร์ทจะไปลงแบบฝุ่นอีกรอบนึงเนาะ คือสีเนี้ยชอบมากคือใช้ไปหลายรอบแล้วเอาจริงๆตั้งแต่รีวิวมารู้สึกว่าโอเคเลยแหละถูกโฉลกมาก อืมปัดมาเยอะไปป่าวะเนี่ยแม่ จะเหมือนตุดลิงนะ อืม ได้เวอร์แม่ แต่คือเข้มไปนะคะทุกคน อันเนี้ยคือต้องแบบว่าเบามือเลยอ่ะ ไบร์ทลงมาเยอะไปหน่อย เดี๋ยวไปเกลี่ยออกเอานะคะทุกคน นี่ มันก็มีความประมาณนี้เนาะทุกคน คือในกล้องมันอาจจะดูแบบเข้มเปล่าวะหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนเนี้ยคืออันจริงอะเข้มอยู่ เข้มเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปปัดออกแล้วกันเนาะ แต่สีเขาสวยเลยทุกคน ไปดูคลิปรีวิวได้นะจ๊ะ นี่ลิปยูสตาร์งานผิวนะคะทุกคน มันจะใช้เป็นแป้งชีค่ะทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะ เป็นเบอร์ของพี่นัท คือไบร์ทอะชอบแกงนี้มาก ปังไม่ไหวแม่ ใช้แป้งมาปัดกันนะคะทุกคน คือแป้งอยู่ไหนตอนนี้ ยังไง อะไรยังไง นี่ วนๆไปเนาะ คือไม่อยากใช้พับอะ เพราะว่ารู้สึกว่าเน้นงานผิวน้อยๆเลยอะ คือแบบว่าไม่ได้ให้มันหนาหน้านะคะทุกคน ก็เอาเบาๆ เพราะว่าแบบมันเป็นกลางคืนด้วยแหละ เดี๋ยวแบบพอออกไปถ่ายรูปเป็นทรงเป็นแสงอะไรเงี้ย คือแบบไม่ได้แม่ ใช่ปะ เออ เข้าใจ feel ปะล่ะ อืม ก็ปัดไปทั่วหน้านะคะทุกคน แล้วคือตลับอะ ล่าสุดมันแบบ อืม พังแล้วค่ะทุกคน คือก็ใช้จริงแหละ ใช้จริงไม่จกตา นี่ นี่นะคะทุกคนก็จะมาดัดขนตาเนาะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะทุกคน นี่ คือสภาพเยินแล้วค่ะแม่ มาสคาร่าเขียวในตำนาน คือถูกและดีอะทุกคน เข้าใจ feel ป่ะ ก็หนีไปเลยนะคะ นี่ แน่นๆนะจ๊ะ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle.
ต่อไปนะคะ ไบร์ทก็จะมาลงด้วย blush on เป็นเนื้อฝุ่นนะคะทุกคนนี่ แต่เขาไม่ความ matte นะคะ ไบร์ทจะลงเป็นซาสินะคะ เบอร์สามนะคะ นี่ คือไบร์ททำคลิปรีวิวไปอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเนาะ คือสีมันน่ารักมากนะคะ เบอร์สาม ออกพีชๆนะคะทุกคน พีชอมส้มๆหน่อย นี่ ก็ปัดไปนะคะ คือถ้าอยากเกาๆหน่อยก็ปัดตรงจมูกนิดนึง ให้ดูแบบจมูกแดงๆ อ่ะอันยองเกาหลียังไง เออ นะจ๊ะ นี่ ก็ปัดๆไปก่อน ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> ได้เหรอ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ไฮไลท์นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นไฮไลท์ของ คอลเลกชันนะคะทุกคน ก็คือแพ็กเกจพังยับเยินแล้วตอนนี้ คือไปซื้อตอนมาแบบมันลดนะคะทุกคน เราก็จะมาปัดไฮไลท์หน้าแก้มกันนะจ๊ะ นี่ ปัดไปเลย ฟาดฟาดหนึ่งกบ จมูกนิดนึงนะคะ นี่ งานปากนะคะ เราก็จะใช้เป็นลิปของนามินะคะ เบอร์หก ชอบสีนี้มาก คือรู้สึกว่ามันสวย มันออกแดงๆดีอะ มันแบบ มันแบบแดงกำกำมันแบบ เนี่ย อืม คือทาแล้วขับผิวมากนะคะ สีนี้คือแบบ แล้วมันหอมด้วยไง ไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย สี่สิบเก้าบาทอะทุกคน ในเซเว่น ได้เป็นสีแบบเนี้ย อืม หวานเตาะ เออ ไม่หวานจ้า วันนี้ไม่หวานเตาะเด้อ ไม่หวาน โนหวานจ้า สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนนี่ก็เป็นแบบว่า glitter วิงวิงนะคะ นี่ก็ลงลงไปให้แบบแบ๊วๆหวานๆเตาะๆนะ เนี่ย ลงไปหน้าแก้มให้มันแบบมีความวิงวิงนะคะ วิงวับวิงวับ วิงใจวิงเหมียว ก็ว่ากันไป ก็คือลงลงไปเถอะ นี่ก็ลงลงอยู่ แต่มันไม่ค่อยติดเลยอ่ะ อุ้ยติดแล้วเนี่ย งงมาก พอไม่พูด นี้นะคะทุกคนไบก็ finish look เสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ออกมาจากบ้านแล้วเนาะ คือก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปกันเนาะทุกคน ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาแวะกินข้าวก่อนเนาะ เพราะว่าหิวมาก คือตอนเย็นยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็อยู่ที่ร้านผัดไทยเจ๊หมวยกุ้งสดนะคะ แต่ว่าวันนี้ไบร์ทไม่ได้กินผัดไทยเด้อ ไปกินข้าวผัดกุ้งนะคะ ส่วนคิวกินข้าวผัดหมูใช่ปะ เราจะไปถ่ายรูปที่สามย่านมิตรทาวน์กัน คือสวยมากทุกคน เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะนะคะทุกคนก็มาถึงสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะคะ นี่ข้างในคือสวยมากทุกคน แล้วแบบคนเยอะเวอร์นะคะ เยอะไม่ไหวแล้วแม่